ตอนนี้อยู่คอมสองดาวแล้วนะคะ เกมเพิ่ง re-rank มาเลยสดๆใหม่ๆช้าก่อน นี่คือครึ่งหลังขยะมีก่อนนั้นอีกไปดูก่อนเลยค่ะ ว้าว เจอกันอีกแล้วนะคะ Commander เพิ่ง re-rank มา ก็แอบไปไต่มานิดนึงนะจากคอมห้าตอนนี้คอมสองไปไต่มานิดเดียว จริงๆนะ ก็กดมาเลยค่ะตาแรกจ้า คืออยากจะบอกว่าเล่นรอบนี้อยากเล่น support ค่ะ แต่ถ้าว่าลืมล็อกเลนค่ะเลิศเยี่ยมจริงๆ หนูสนใจแลกเลนไหมลูกมาเร็วมาเร็ว offlane มันสนุกนะ มันแบบบึมบัมนะ support มันไม่หนุกหรอก มา offlane ดีกว่า แกนางปฏิเสธฉัน หล่อนจังกล้าคุณนอยอ่ะ ขอ sup แค่นี้ไม่ได้เหรอวะ ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเราอีก เอาดีมาเลย ก็มาดิวะ เอาความโกรธทั้งหมดมาลงที่อับดุลเฮ้ยตอนนี้ฉันตายไปแล้วสามตัวรวด
คือนี่ไม่ได้โยนนะ
แต่โดนแกงเราแพ้เลนแต่นี่พ้นลดนะ combo กันชากฎของลูกเจือดาว ขอปฏิญาณว่ากูจะไม่คิดเพิ่มเอาดีมาอีกรอบหนึ่งก็มาดิกาจิกมิดสู้กลายเป็นลูปลุนเป็นเม็ดสีแน่ค่ะ แม้จะแพ้เลนขนาดนี้ เหมือนจะสู้ได้นะ เอาดีๆทำดีๆ เชื่อมสะดือค่ะ อีกาจกมาเอามันลูกแม่ เอามันช่วยทำมาหากินหน่อยอีดอกจิกเร็วๆก่อนมันจะฆ่าแม่เร็วๆแม่สู้ มาดิแม่สู้ ลูกกาไม่สู้ แต่มาจ้าสู้ อิฟก่อนอิฟก่อน มันมีเอ็กคิวมันมีเอ็กคิวอีนี่มันลาสอนให้รู้นะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจไว้กับพื้น เอาให้หมดค่ะ ป่าไม่ต้องเกิด เดี๋ยวนี้เกิดเองนะคะเบเบ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยณจุดนี้
สบายมาก
อีนางอับดุลนางมั่นนางไปแก๊งเล่นแล้วนางก็ขิด อยู่กินยาวไปเลยนะคะอีกาสู่ปลวกค่ะ ใครที่ดูบ่อยจะรู้ว่าอีนี่เป็นปลวกนะคะ อีนี่มันไหลอยากจะเล่นบาร์บี้เหรอ กูไม่ให้เล่น จะจิกมึงด้วย ติ้ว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 เดี๋ยวกูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียวกฎของลูกเจือดาว ต้องไม่คิดเพิ่มค่ะเจียวจี้เจียวจี้ช็อตนี้ว่าจะถอย แต่อับดุลนะมันอยากจะเล่นบาร์บี้เส้นจี้เส้นจี้คิวแรกมาแล้วรถจ้ารถจ้าตอนนี้อยู่แต่เลนจ้า เป็นชาวไร่เนาะชาวไร่หรือปลวก แม่แม่ข้ารอเจ้าอยู่ตรงนี้มานานแล้วข้าน่ะ ไม่ให้เจ้าเล่นบาร์บี้หรอกนะ เชิญกลับไปเล่นอุลตร้าแมนของเจ้าสิพวกเส้นจิเส้นจิก็แบบเชิญกลับไปเล่นอีมดแดงค่ะ ออกมาแต่แต่แต่นิดหน่อยนะคะจุดนี้โอเคเลิกตีกันเพราะฉันเห็นคนแอบมาเล่นบาร์บี้บ้านฉัน มันต้องไม่อยู่ดี มันต้องเส้นจิเท่านั้นจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แปลงร่างเป็นตุ่มตริ้วโดนแบบนี้ไปควีนเลยนี่อ่ะเส้นจิเส้นจิเซลจิกาจิกจิอุ้ยอุ้ยแรงจังแรงไข่จันดันหยุดหยุดเซลจิถ้าเธอทำเราเธอต้องเล่นบาร์บี้ นี่ว่าไปตายในบ้านด้วยอโลนนี่แหละตัวแม่เซลจิแล้วเพื่อนก็เลยเหรอคะ เพื่อนจบเลยเหรอคะ มันเลิศมากเลยค่ะ รอบนี้ฉันเปลี่ยนเลนมาแล้วนะจ๊ะล็อก mage กับ sup ไว้ก็ไม่ต้องเดาหรอกนะว่าจะได้เลนอะไรมันล็อกมงอยู่แล้วมันมั่นใจโอ้ค่ะ จบจบนะคะดายาเดียกูอยู่ไหนอ๋ออ๋อโอเคถึงจะได้ sup ก็ไม่น่าจะได้เลนกูจะบ้าแล้วแบบแอบเส้นจิอยู่ในหนึ่งโปรโตโกอยู่โน้นหมดรวย ได้ข่าวว่าหล่อนดำน้ำได้ เดี๋ยวฉันจะฉี่ลงน้ำให้ดู ให้มันลงไปเลยว่าใครมันจะแน่กว่ากัน ไปค่ะเริ่มเกมโดนลุมช่ำเลย
ซับเราก็
คู่รักหรือเปล่าหมายประมาณเนาะแล้วนางก็พิมพ์มานะคะให้ฉันไปช่วย
เข้า ว่า
carry
ซึ่ง
ภาระการงานกูก็มีค่ะหล่อนเป็น sup ทำไมหล่อนไม่ไปดูค่ะอยู่ในป่าก็ขอให้ต้นไม้มันรัดคอตายนะคะโอเคก็มาช่วย
ค่ะ
carry กันนะคะแม้จะบ่นแต่ก็ช่วยอยู่นี่ดูเป็นคนดีขึ้นมาทันทีคนมาทันควัน
ค่ะ บ้า
เอ๊ะมัน flicker ใส่ฉันอีกแล้ว L L L นี่
เอ
flicker ได้นะคะอย่ามาเม็ดให้มันมากไปอีนางวีล่าเฮ้ยวีล่าไปไหนหรอจ๊ะน้าจอยมันเนาะอีกแล้วอีกแล้วมัน flick ใส่อีกแล้วอินนี่มันต้องโดนค่ะตุ่มตริ้วฉี่มรณะ <laughs> ได้เลยอีช้างมาไหลกลัวบ้างเป็นแค่ช้างอะอ๋อเกมนี้เป็นประวานอีดอกลืมแล้วมันแค้นฉันฉันไปตีป้อมมันอื้ออื้อนี่ไงอีพวกนุนแค้นจริงๆด้วยมันจะตีป้อมฉันคืนให้ได้
ฉัน แต่นี้ไม่ยอมไงละจ๊ะ
ว้ายเริ่มแล้วป่าเปิดวีล่าฉ่ำมาก
แล้ว ยืนเยียบค่ะ
คือช่องเลยกลิ่นทะลุจอโอ้ยอีมังกรมันจะเอาฉันได้ได้เลยอ่ะนี่มี
แต่
ulti นะคะ
ไฮยาเตะจัดการค่ะ
เฮ้ยมันบินไปแล้วว่ะลัดโด carry มันนะนางมันมากคิดว่าเป็นมังกรแล้วทำอะไรก็ได้ไม่ได้ค่ะไว้มีคนถูกใจวิดีโอขอบคุณค่ะรักที่สุดเยอะว้ายอีมังกรมาอีกแล้วว่ะกูจะบ้า เอาค่ะดูเพื่อนฉันนะโซมันใจหนึ่งแป๊บหนึ่งรอนี่ด้วยรอนี่ด้วยนี่จะเล่นด้วย
แป๊บ หนูมาแล้วค่ะ
อีนี่นี่คือดำน้ำยืนเยี่ยวใส่น้ำเลยนี่ช่ำก็น่าจบ
ยืน ได้เลย
เรามาจบกันดีกว่าค่ะแค่ช้างตัวเดียวแต่เพื่อนคาเลิกยืน
ค่ะ ตริ้ว
รีบจบค่ะแล้วเราก็ชนะ แล้ว นะคะ เย้ เอาล่ะตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วงต้นคลิปที่เกริ่นเอาไว้นะคะถ้าคุณถามว่ามีอะไรฉันก็จะตอบว่าไม่มีประเด็นอยู่ตรงที่คลิปนี้จะได้เล่นยาเดียไหมนี่แหละประเด็นแต่รอบนี้ได้ซับนะจ๊ะเลิศค่ะเดี๋ยวเราขอยาเดียไปเลยจ้าได้แน่ได้เล่นแน่ได้แน่อยากเล่น
ถ้า
Hello.
มายาเดียกูอีกควาเอาละค่ะสุดท้ายก็มาลงเอยที่โดเรียน้อยอะแบนทำไมวะคนเขาจะเล่นนะคือหล่อนไม่รู้หรอว่าคนเขาอยากเล่นขนาดไหนบ้าจริงเอ่มหนูควรอึ่งอะไรก่อนดีค่ะระหว่าง carry กลางกับยอน spell ฟาร์มนี่มันเรื่องบ้าเลยเนี่ยกูจะบ้าแล้วอีนี่ในบอกกลางแล้วกลางใครอยู่อยู่ล่างสามคนคือลอล่ากลางมึงอะมึงไปตอนนี้แบกสังขารมากลางเพราะเหมือนอีลอล่าอยู่คนเดียวไม่เป็นอีส้นตีนทีมนนตรึมแลดูต้องการลอล่านะคะเอาไปเลยค่ะเอามันไปเลยเอาไปแล้วนางลอล่า
นางรอดไปได้
แล้วฉันล่ะยืนฉี่ตรงนี้โดดเดียวเหงาเปรียวหัวใจ
เศร้าจัง
หมายถึงนะคอเจ้าจังโดน support เลยค่ะส่วนนี้สองตัวหนึ่งบาทนี่คืออยากได้มากใช่ไหมคะ อยากได้ฉันมากใช่ไหมคะ
แวะ
ตอนนี้ก็มาหาพี่ยอนบ้างอะไรบ้าง ยิงไปเลยค่ะ มีเยลอยู่ ไม่ต้องกังวลค่ะพี่ยอน เดี๋ยวนี้ช่วยนะคะ อะไรอีแก่ว้ายพี่ยอนโดนเปิดยอนโดนเปิด ช่วยค่ะ ช่วยพี่ยอนค่ะ ยอนกูเลือดติ่งแนทมา มา แต่ยิวมาพอดีรถพี่ยอนเก่งมาก เอาไปเลยหนึ่งจูบเฮ้ยแก่ลำคาญว้ายกูตายไปแล้วว้ายยังยังยังอ้ายพี่ยอนกูไม่รอดแล้ว กูก็ไม่รอดแล้ว ยอนอีดอกอีฝั่งนู้นก็ลุมช่ำอะไรไม่รู้ ยอนก็ไม่มี flicker ทีหลังก็ไม่ต้องเล่นนะคะยอนอ่ะเฮ้ยพี่ตัวเล่นมันมาแล้วค่ะถอยก่อนสเต็งว้ายเต็งทำไมไม่ออกมาล่ะขิดนางขิดแน่นอน แต่นี่ช่วยสุดละ แต่นั่นแหละ แต่นั่นแหละไม่มีใครรอดค่ะ อีลอล่าเลนกลางก็ไม่ช่วย ว้ายอะไรเนี่ยหนูดูไม่รู้เรื่องใครเป็นใครอ๋อรู้ละอ๋อตัวเล่นขีดแต่ได้หนิว่ามาเช่นกันนะจ๊ะแม้ฉันไม่ชอบลอล่าแต่หน้าที่นี้ลอล่าเล่นดีสุดค่ะอะไรแบบนั้น combo แบบนี้เข้าขามากเวอร์ไอ้นี่โดนยกโดนผู้เล่นคนที่หกอีดอกตอนนี้มาเกาะลอล่าเป็นปลิงเลยไม่เป็นแล้วค่ะนางเงือกอยากเป็นปลิงค่ะมาจากไหนอะยิงยิงลอล่ายิงยิงลดค่ะเอาอีกเอาอีกเร็วเร็วเร็วยิงสวยค่ะเพื่อน love ตอนนี้ไรนาคอมาชั่วโมงครึ่งแต่มันนางรอดนะว้ายรอดบ้าอะไรล่ะนี่ไม่ใช่นาคอดีดอกเอาดีมาดิอิวสู้ไม่กลัวตัวมัมเอาไปเลยไปเลยเริ่มแล้วลดนะเขามันลดนะไม่ลดนะไม่ลดนะเริ่มละเริ่มละมันเริ่มไปไม่รอดละหรือว่าลดวะไม่รู้โจ๊กเกอร์อยู่นี่แต่ตัวเล่นกูตายไปค่ะลอล่าเพื่อน love เซลจีเซลจีรอดว้ายว้ายโอ้ยแต่ยังอยู่ตอนนี้เขาก็มาตีมังกรส่วนชายืนปล่อยน้ำปีควินควินค่ะแต่ skill ฝั่งนู้นอะไรแล้วแบบลอล่ารถอ่ะเพื่อนรักเนี่ยเพื่อนรักคนเนี่ยเพื่อนรักฉันแล้วนางรอดด้วยนะแล้วฉันเจอเรื่องน่าตกใจย้อนออกเวทย้อนออกอาโกนี่รถค่ะจบเกมนี้กู report มึงแล้วแกใครมันแรงจังวะหอนากอดเลิกยังเลิกลวงกูได้ยังแล้วแบบแกกูกันบ้านคนเดียวส่วนเพื่อนเราแต่ละคนก็อย่างที่เห็นค่ะไปตายหมดว้ายอย่ามาตีบ้านกูนะเฮตีเหอะตีเหอะตีไปเหอะเหนื่อยละตีไปเหอะอย่าเดียก็ไม่ได้เล่นต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกพอเลิกเล่นโอเคก็อะไรประมาณนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะตอนนี้คอแห้งมากเลยง่วงด้วยขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่ว้ายเพื่อนรักฉันได้เอ็ม